ก่อนไปขออนุญาตฝากผลงานสักหนึ่งรอบดีกว่าครับ อะไรไม่อยากให้ไปเหรอครับ รีบไปไหนกันไหมครับ
Reload reload reload
เหมือนอาจารย์มิกเขายังอินอยู่นะฮะร้องใหม่กันสักรอบหนึ่งขออัดสดๆไปอีกรอบหนึ่ง
Hey yo DJ reload reload คือวิกเตอร์เหมือนแบบ เวลาดีดอะไรถึงจะมองหน้าคุณแบบ
เอาแบบเหมือนแบบว่าทำแล้วเสร็จแล้วแบบว่าทำผิดไหมวะอะไรนะผมรู้สึกผิดไหมวะ
เอ้ย yo รู้สึกผิดรู้สึกผิดผมทำผิดหรือเปล่า
วิกเตอร์อาจจะ reload นะฮะแต่ตอนนี้ผมพี่กันผมไม่โหลดแล้วฮะ
ปล่อยขึ้นมาเลย
โอ้โห
โอ้โห เอาละ ขออนุญาตฝากผลงานหน่อยดีกว่านะครับ
มาฮะ
ตอนนี้พวกเรามีซิงเกิลล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่า ฟังได้ที่ไหนนะ สามารถรับชม MV ได้ที่ YouTube PROXIE นะครับ แล้วก็สามารถฟัง Streaming all platform เลยครับผม รวมถึงเรามี Challenge TikTok ด้วย สามารถไปเต้นตามกันได้หรือว่า
เดินไปไหนชอบเดินไปชอบแบบอยากขยับ
คือมันอยากขยับตัวคือ
คือมันจะแบบ
คือ
ก็ได้ก็ได้ รวมถึง challenge TikTok นะครับ พิมพ์ใส่ #ตบปากchallenge เดี๋ยวพวกเราจะไปดูนะครับไม่ว่าจะร้องรำทำเพลงเต้นอะไรก็ได้
ใดๆก็ตาม
ใช่เดี๋ยวเราไปดูนะครับยังไงต่อ
จริงครับและที่สำคัญนะครับผมเพิ่งจบไปหมาดๆนะครับกับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับผม ตอนนี้ครับผมคิดถึงพวกเรานะครับนี่ฮะครูโรจน์ น้องนิกของเรานะครับผมน้องตะวัน น้อง
เซกิ
เซกิและน้องโฮป
และ
และครูหว่อง ก็ถ้าใครนะครับอยากดูบทบาทพวกเราในแบบใหม่ๆนะครับผมก็พวกเราก็มีซีรีส์นะครับชื่อ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสามารถกดดูได้ทางช่อง YouTube ของเรา PROXIE เลยนะครับเพียงพิมพ์ว่า My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนก็ขึ้นแล้วครับ
เอางี้ไหมฮะก่อนจากสักทีฮะเราร้องเพลงคริสต์มาสให้สักนิดหนึ่งไหม ไหนๆก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟทั้งทีใช่ไหมฮะ
โอ้โห จริงฮะ
We wish we wish we wish
We wish we กะเอาร้องได้ทุกคนเลย <laughs> มา
ทุกคนช่วยกันร้องนะครับผม
ทุกคน
เพลงนี้เป็นของขวัญให้กับทุกคนนะครับ
อันนี้ครูโรต้องนับไหมครับเนี่ย
หรือใช่ครูหว่องครับ
ครูหว่องนับดีกว่าครูหว่องนับ
ไม่ใช่ผิดจังหวะ มาพี่ก่อนเลยครับพี่อัน
โอเคครับ
ขอโทษแต่ไม่อยากเล่นหน้าจาถอย
อุ้ยโดนเลย โดนดูเลย
โอเคนะครับ
โอเคมาพร้อมนะทุกคน
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New
วันนี้สนุกมากครับสยามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับ แล้วก็
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
ขอบคุณมาหากันนะครับผม
ขอให้สนุกกับเทศกาลคริสต์มาสนะครับ
Merry Christmas ครับบ๊ายบายขอบคุณครับทุกคน
ครับ
เจอกันนะ thank you มากๆนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผมสนุกมากครับ